สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบตำรวจตรีหญิงแก้วทิพย์กันโน ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่ฝ่ายอำนวยการ 8 กองบังคับการอำนวยการ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ
ตำรวจตระเวนชายแดนเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2496 ภายใต้สภาวะที่ประเทศไทยเผชิญกับภัยคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ที่พยายามจะขยายอิทธิพลมายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทย รัฐบาลและกรมตำรวจจึงจัดตั้งตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ป้องกันรักษาสถานการณ์ชายแดนคุ้มครองดูแลรักษาพื้นที่ชายแดนให้เกิดความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงปลอดภัย ภายใต้คุณลักษณะ 3 ประการคือทำการรบในระดับหน่วยขนาดเล็กได้อย่างทหารป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างตำรวจพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างข้าราชการพลเรือน ในปัจจุบันกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนมีอำนาจหน้าที่ตามพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2552 กำหนดให้หน่วยปฏิบัติภารกิจในด้านการถวายความปลอดภัยสำหรับองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์การรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงปลอดภัยตามแนวชายแดน การปฏิบัติงานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและตามกฎหมายอื่นที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้พื้นที่ชายแดนและพื้นที่ที่มีปัญหาด้านความมั่นคงได้รับการดูแลรักษาความปลอดภัยประชาชนในพื้นที่เป้าหมายได้รับการคุ้มครองให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งดำเนินงานการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริการฝึกอบรมประชาชนและเยาวชนเพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานและมีคุณภาพชีวิตที่ดีรวมทั้งปฏิบัติการร่วมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องภายใต้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายและพันธกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยกำหนดวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการหน่วยให้เกิดประสิทธิภาพตามแนวทางการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีของรัฐบาลคือ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นหน่วยงานหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีความเชี่ยวชาญในการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาความมั่นคงของรัฐในพื้นที่ชายแดน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้ปฏิบัติภารกิจในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงปลอดภัยตามแนวชายแดนตลอดจนบูรณาการการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการรักษาความมั่นคงของรัฐในทุกมิติ โดยมีผลการปฏิบัติงานที่สำคัญดังนี้ การป้องกันรักษาสถานการณ์ชายแดนและการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ที่มีปัญหาด้านความมั่นคง โดยได้พัฒนาขีดความสามารถในการเฝ้าระวังและรักษาสถานการณ์ชายแดนอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านในระดับท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด พัฒนาศักยภาพกำลังพลให้รองรับต่อบริบทความเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคอาเซียนและในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงของรัฐ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์สนับสนุนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ประสานงานและสร้างความเข้าใจและความร่วมมือในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ โดยยึดยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนาและให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาเพื่อสร้างความสงบสุขในพื้นที่อย่างยั่งยืน เช่นเดียวกับการแก้ไขปัญหาปราสาทพระวิหารที่ศาลโลกได้ออกมาตรการชั่วคราวกำหนดพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารให้เป็นเขตปลอดทหารชั่วคราว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดกำลังพลเข้าปฏิบัติงานทดแทนกำลังทหารในพื้นที่เขตปลอดทหารชั่วคราวบริเวณปราสาทพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อดูแลพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลโลกและนโยบายของรัฐบาล การรักษาความสงบเรียบร้อยและเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโดยดำเนินการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมสำคัญที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติตามแนวชายแดนอาทิการสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติด การลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การกระทำความผิดเกี่ยวกับป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนอาวุธสงครามและวัตถุระเบิด การลักลอบสินค้าหลบหนีภาษีศุลกากรเป็นต้น การพัฒนาช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆมีการพัฒนาขีดความสามารถและความพร้อมของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อย่างรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ รวมถึงขยายผลการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและสนับสนุนศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาช่วยเหลือประชาชน อีกทั้งได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ควบคู่กับการสร้างอุดมการณ์จิตอาสาให้กับกำลังพล ครอบครัว และประชาชนในชุมชนชายแดน งานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เป็นการให้บริการด้านการศึกษา เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในชุมชนชายแดน มีการดำเนินงานตามแผนการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีอย่างเป็นระบบ รวมถึงได้ดำเนินการสำรวจและจัดตั้ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน หรือศูนย์การเรียนในพื้นที่จุดบอดด้านการศึกษา ตามพระราชกระแส สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การปฏิบัติการพิเศษและกิจการพิเศษ มีการเตรียมความพร้อม และพัฒนาขีดความสามารถของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เช่น หน่วยปฏิบัติการนเรศวร 261 ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่มีความพร้อมและมีประสิทธิภาพสูงสุดหน่วยหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองร้อยควบคุมฝูงชน และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พุทธศักราช 2558 ให้มีความพร้อมปฏิบัติภารกิจตามสถานการณ์และสามารถสนับสนุนการปฏิบัติได้ทันทีเมื่อได้รับคำสั่ง ในวันนี้ตำรวจตระเวนชายแดนทุกนายยังคงตั้งมั่น ทุ่มเท ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง เสียสละ อดทน เพื่อปกป้องเทิดทูน พิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และยึดมั่นในอุดมการณ์ที่จะปฏิบัติงานเพื่อดำรงรักษาไว้ ซึ่งความเชื่อมั่นศรัทธาจากประชาชน ถึงแม้ว่าจะต้องประสบกับอุปสรรคนานับประการ ทั้งที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ในถิ่นทุรกันดารอันยากลำบาก หรือภยันอันตรายในพื้นที่ที่มีปัญหาความไม่สงบ ก็จะไม่ย่อท้อ และพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆ เพื่อให้เกิดความมั่นคงปลอดภัย และความสงบสุขของประชาชน และประเทศชาติอย่างยั่งยืนต่อไป
เพียงใดเธอไม่ท้อเลย